เจริญพรสาธุชนพุทธเมธีและคณะศิษย์มหาบารมี30 ทัศ และผู้ที่มีจิตเลื่อมใสมีใจศรัทธาในวัดสุทธาวาสวิปัสสนาทุกๆคนทุกๆท่าน วันนี้เป็นพิธีที่สองเรียกว่าทุติยพิธี ในการจัดสร้างวัตถุมงคลพระเบญจภาคี เมืองละโวลพบุรี ก็มีตั้งแต่ พระพิมพ์ยอดขุนพล มีพระนารายณ์ทรงปืน พระล่วงหลังลายผ้า พระนาคปรกพิมพ์กุวัดปืนและพระยอดขุนพลวัดไก่ มีทั้งหมด5พิมพ์ทรงด้วยกัน นะวันนี้จะเป็นพิธีที่สองทุติยพิธีคือการจารอักขระพยัญชนะลงแผ่นมหาชนวน ในช่วงเช้าเมื่อก่อนหน้านี้ มาตอนเวลาประมาณ 9:30 น.ได้ทำสังฆกรรมพระปาภิกขุปาติโมกข์ได้นำชนวนมวลสารทั้งหมด ลงเข้าพิธีพระภิกขุปาติโมกข์เป็นการชำระ แผ่นชนวนมวลสารให้สะอาดบริสุทธิ์เพราะว่า ภิกขุปาติโมกข์ก็คือศีล227ข้อของพระ ครูบาอาจารย์ท่านได้บอกไว้ว่าถ้ามีการสร้างพระ ครั้งใหญ่ๆอย่างนี้ก็ให้จัดพิธีให้สมบูรณ์แบบนะครั้งหนึ่งก็คือมีการปลุกเสกชนวนมวลสารครั้งที่สองก็มี ถ้ามีสามารถเข้าพิธีปาติโมกข์ได้ก็ให้เข้าพิธีปาติโมกข์เพื่อเป็นการชำระแผ่น ชนวนมวลสารให้มีบริสุทธิ์คือพูดง่ายๆว่ามีศีลบริสุทธิ์ตั้งแต่ยังไม่ได้เป็นหล่อหลอมเป็นองค์พระนี่ครูบาอาจารย์ท่านถือเป็นมงคลอย่างนี้ นะส่วนในภาคบ่ายเวลาประมาณบ่ายโมง นะจะมีพิธีบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในวัด หลังจากนั้นพระสงฆ์ทรงศีล9รูปเจริญพระพุทธมนต์ธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรเป็นการเปิดงานและการถวายสังฆทานอุทิศให้เจ้าของเดิมของมวลสารและอุทิศสังฆทานชำระหนี้สงฆ์ถวายให้เป็นของสงฆ์ในแต่ละวัดแต่ละวัด และหลังจากนั้น คณาจารย์ทั้ง11ท่านรวมทั้งหลวงพ่อด้วยเป็น12อาจจะลงมายังอุโบสถเพื่อจานแผ่นมหาชนวนมวลสาร เมื่อจานแผ่นมหาชนวนมวลสารเสร็จเป็นที่เรียบร้อย จะมีพระมหานาคจำนวน1คณะ4รูปสวดคาถาหัวใจ108คาถาอาคม108และสวดคาถามหาพุทธาภิเษก เป็นคำรบหนึ่ง คณาจารย์ทั้ง11ท่านรวมทั้งหลวงพ่อนี่ก็จะได้อธิษฐานจิต และชนวนมวลสารทั้งหมดก็จะนำมาหล่อหลอม ไปครั้งหนึ่งก่อน หลังจากนั้นพิธีที่3ทุติยพิธีพิธีที่3หลวงพ่อจะเทหล่อนำฤกษ์ในส่วนของวัตถุมงคลฉะนั้นแล้วจึงเจริญพรให้สาธุชนคนดีทั้งหลายได้ทราบว่าการทำงานการจัดสร้างวัตถุมงคลในครั้งนี้เรียกว่าพิธีใหญ่พิธีสมบูรณ์แบบพิธีดียิ่ง เรียกว่าง่ายๆว่าในปี 2566 นี้ของวัดสุทธาวาสถือว่าพิธีนี้ จัดว่าใหญ่ที่สุดแล้วก็ระยะเวลาการสร้างการจัดทำเรียกว่าถือว่านานที่สุดหลวงพ่อเริ่มงานตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ นะกุมภาพันธ์เริ่มแกะแม่พิมพ์กุมภามีนาเมษามาจนถึงพฤษภานี้เรียกว่างานยาวระยะยาวคือทำทั้งทีแล้วก็ขอทำให้ดี และอย่างหนึ่ง สร้างเพื่อเป็นการอนุรักษ์นะคงไว้ซึ่งพุทธศีลแห่ง วัตถุมงคล ในด้านของพุทธานุสตินะในพุทธานุสติพุทธศีลวัตถุมงคลของ ชาวพุทธเราให้สืบทอดต่อไปหลวงพ่ออายุไม่ถึง100 ปีหรอกแต่พระของหลวงพ่อเนี่ยต้องอยู่เป็นพันๆปีนะอยู่ให้ลูกหลานได้รับรู้รับทราบว่าแผ่นดินนี้เป็นแผ่นดินพุทธพระนี่พระพุทธศาสนาพระปฏิมาเนี่ยต้องสร้างให้เกลื่อนกลนไปทั่วแผ่นดินให้ทั่วให้หมดให้จารึกไว้ในโลกาว่าครั้งหนึ่งแล้วพวกเราได้มาสร้างบุญสร้างกุศลไว้ตรงนี้และเป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์เมื่อขุดค้นพบแล้วก็จะได้รู้ว่า ตรงนี้เคยได้เป็นเมืองพุทธเป็นดินแดนที่พระพุทธศาสนาเคยรุ่งเรืองมาก่อนอันนี้จุดประสงค์การสร้างก็คือ สร้างเพื่อเป็นการอนุรักษ์สืบทอดพุทธศีลของพุทธศาสนา ปัจจัยหลังจากหักค่าใช้จ่ายแล้วนำสมทบทุนบูรณะปฏิสังขรณ์ถาวรวัตถุในวัดเช่นพุทธมณฑลวิหารและพระเจดีย์และส่วนอื่นๆในวัดเป็นลำดับสืบต่อไปที่สุดนี้หลวงพ่อขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยบารมีหลวงพ่อใหญ่พระประธานอุโบสถบารมีบิดามารดาครูอุปัชฌาย์อาจารย์ครูพระธรรมกรรมฐานมหาเทพทั้งปวงมหาพรหมทั้งปวงบารมีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้โปรดดลบันดาลอภิบาลรักษาอำนวยอวยพรให้ญาติโยมทุกคนสาธุชนทุกท่านมีความสุขความเจริญปรารถนาสิ่งใดที่เป็นไปด้วยชอบประกอบด้วยธรรม ไม่เหลือจากวิสัยที่มนุษย์จะพึงมีพึงได้แล้วไซขอสิ่งนั้นจงพลันสำเร็จสมมโนรสความปรารถนาด้วยกันทุกท่านเทอญขอเจริญพร
สาธุ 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 อนุโมทามิ